สวัสดีครับ วันนี้ผมพามารีวิวการต่อเติม ห้องนอนนะครับ ห้องนอนหนึ่งห้องนอนแล้วก็ห้องเก็บของนะครับ อันนี้บ้านเดิมผมสร้างเป็นบ้านสองชั้นใต้ถุนโล่งนะครับ ก็คือมันจะได้บ้านที่ราคาประหยัดนะครับ พอเวลาเราจะต่อเติมมาเราก็ค่อยมาต่อเติม ด้านล่างเอาเป็นห้องภายหลังนะครับ อันนี้ผมทำการก่ออิฐบล็อกนะครับ อันนี้จะเป็นบ้าน สองชั้นนะครับ ใต้ถุนโล่งคือโล่งทั้งหมดเลยนะครับ ตัวห้องรับแขกและห้องนอนที่ทาสีขาวอันนี้คือเขาต่อเติมก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือเหมือนเราเราทำบ้านในราคาบ้านชั้นเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นบ้านสองชั้นนะครับ ชั้นล่างเราก็โล่งไว้นะครับ ไว้มีเงินเราค่อยมาต่อเติมทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะ ผมจะเจาะประตูตรงนี้นะครับ เจาะประตูตรงนี้ออกมาจากห้องรับแขกนะครับ อันนี้ตรงนี้ผมจะวางเตียงนอนนะครับ แล้วก็เป็นหน้าต่างคู่สองข้างนะครับ อันนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของ ข้างบ้านนะครับ เพราะว่า พอเราอยู่ไปนานๆนะครับ ของมันก็เริ่มเยอะนะครับ ก็จำเป็นต้องมีห้องเก็บของนะครับ อันนี้ก็สภาพบ้านเดิมนะครับ อันนี้ผมพามาดูตอนเก็บงานนะครับ อันนี้เก็บงานกำลังจะติดประตูนะครับ ภายในจะเป็นชั้นวางของสามชั้นนะครับ อันนี้ ผมก็พาดูประมาณนี้นะครับ อันนี้เหลือเก็บสีนะครับ อันนี้ก็เก็บสีห้องนอนต่อเติมตรงนี้แล้วนะครับ เดิมตรงนี้เป็นก่ออิฐบล็อกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นห้องแล้วก็ทาสีเดียวกันนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นสีขาวนะครับ ตัดด้วยสีชมพูนะครับ อันนี้ยังทาสีไม่เสร็จดีนะครับ ทาสีแค่เที่ยวเดียวนะครับ ฝนตกนะครับ ตอนที่อันนี้ฝนตกจริงๆฝนตกแล้วเขาห้าม ทาสีนะครับ อันนี้สีนี่คือฝนตกนะครับ เดี๋ยวมาเก็บให้อีกทีหลังฝนหยุดตกนะครับ พอดีมีพายุเข้านะครับ ภายในก็กำลังเก็บนะครับ เก็บสีอยู่นะครับ สียังไม่แห้งดีนะครับ ก็บวกกับอากาศชื้นๆนะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ